เทียบกับปีที่แล้ว ปีนี้สนุกกว่าเดิมเยอะเลยครับผม
จอใหญ่ๆเลย ชัดเจน เต็มตา เต็มหูนะฮะ สนุกมากสนุกมาก
วันนี้สนุกมากเลยค่ะ ได้ดูภาพยนตร์ที่ทางบอร์ดเกมไนท์เตรียมมา
สนุกมากค่ะ จริงๆ แล้วตอนเล่นอ่ะก็รู้สึกว่าสนุกอยู่แล้ว แล้วพอได้มาดูบนโรงภาพยนตร์จริงๆอ่ะแล้วแบบได้มีหลายๆ คนมาดูด้วยกันก็รู้สึกอบอุ่นมากๆค่ะ
ก็เหมือนมีเพื่อนมาหัวเราะด้วย
ตลกสุดๆ คือความรู้สึกในการดูที่บ้านกับดูที่โรงหนังกับคนประมาณร้อยสองร้อยคนมันคนละแบบนะ
ใช่
มันแบบว่าเราเฮไปด้วยกันเรา
มีความเฮ
สนุกไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกัน
ตอนนี้ขำทุกคนก็ขำพร้อมกัน รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
ครบรสจริงๆนะครับผมมีทั้งตื่นเต้นทั้งตลกเสียงฮาอะไรนี้ลุ้นมากๆครับ
มันจะมีเสียงมีภาพที่แบบมันไม่ได้ feel อะครับถ้าดูที่บ้าน
ตัด cutscene เหมือนแบบดูเล่นเกมอะไรเงี้ยก็แบบมีฉากขึ้นมาเฮ้ยแบบมันดูอินขึ้น
เราไม่ใช่แค่เห็นเขาเล่นอะแต่เราเห็น acting เห็นจังหวะนั้นเห็นเหมือนเหตุการณ์เหมือนเราไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นว่า ถึงจังหวะนั้นเขาเจออะไรเขาโดนอะไรเงี้ยครับเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่อีกอันหนึ่งครับ
ข้างในเนี่ยมีกิจกรรมทุกคนก็สนุกมาก
ใครที่พลาดไปไม่ได้มาดูข่าวเลยนะ ผมบอกเลยว่าต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งว่ามันดีจริงๆ ถ้ามีอีกคุณติดตามมาให้ดีบอร์ดเกมไนท์ต้องมาห้ามพลาด
คนที่ไม่ได้มาเนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะมีย้อนหลังใน YouTube แต่น่าเสียดายครับ เพราะว่าความรู้สึกที่ได้ดูนะตรงนี้กับใน YouTube เนี่ยมันแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยครับ
บอกเลยครับปีนี้สุดยอดมาก ถ้าเกิดปีหน้ามีอีกแนะนำว่าอย่าพลาดครับผมต้องมาให้ได้ครับ
ขอบคุณทุกท่านเลยที่มาร่วมชมภาพยนตร์ของเราในครั้งนี้นะครับ
ปีหน้าจัดอีกอย่าพลาดนะครับ แล้วก็มาร่วมงานกันนะครับ
ขอบคุณที่เห็นความสำคัญของรายการบอร์ดเกมไนท์แล้วก็ขอบคุณที่เรามาได้ทำกิจกรรมแบบนี้ร่วมกัน เรารู้สึกว่าเอองานที่เราทำมีคุณค่าครับ
บอร์ดเกมไนท์เราใครใครก็เล่นบอร์ดเกม